เอาเอาเอาโทรศัพท์ไปฝากไว้ที่รถมามาเดี๋ยวพี่เอาไปให้เอาเยี่ยวเยี่ยวทั้งนั้นเยี่ยวเยี่ยว
อ๋อไม่เป็นไรครับ ผมไม่ได้ปวดรอแป๊บนึง
ไหนดูดิไหนดูดิ
อะไร
โทรศัพท์มาดูดิ โทรศัพท์มาดู
ดูทำไมครับ
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวยืนรอยืนรอ
ผมไม่ไปไหนหรอกไม่ไปไหนหรอก
ยืนรอก่อนยืนรอก่อน
ผมไม่ไปไหนหรอก
ยืนรอก่อน
พี่พี่โดนตรวจฉี่ไหม แล้วเขาไม่ให้พี่ไปใช่ไหม
ยืนรอก่อนยืนรอก่อน ยืนรอก่อน
ทำ
ดูสิ ยืนรอก่อน
มีปัญหาอะไรหนู
ไม่มีอะไรครับ
ฮะ
ไม่มีอะไรครับ
เขาอยู่จังหวัดไหนเนี่ย
อยู่สุรินทร์ครับ
อยู่สุรินทร์
ครับผม
เบิร์ดหยัง
ฮะ
ดูก่อนอยู่บ้านหยัง
อยู่สนมครับ
สนม
ครับผม
เฮ็ดงานอยู่แถวกละ
นี่แหละอยู่แถวนี้แหละครับ
อยู่แถวใดแถวนี้เฮ็ดงานหยัง
ฮะ
เฮ็ดงานหยัง
ติดอินเทอร์เน็ตเสือเอเอ็ดอยู่นี่
มากับไผล่ะ
ว่าครับผู้รับเหมา
ผู้รับเหมา
ครับผม
เหมาอินเทอร์เน็ตบ่
ฮะ
เหมาอินเทอร์เน็ตบ่หรือหยัง
แมน
กลับบ้านบ่
ฮะ
กลับบ้านบ่ปีใหม่
ก็บ่ได้กลับครับ
เอ๊ะ
บ่ได้กลับบ่ได้หยุด
หยุดเลย
ครับผม
เออมานี่
อันไหนครับ
มานี่ไปหารอยเวียนแป๊บนึงมานี่คุยเขาก่อนหารอยเวียนเขาคุยวุ่น
ไปไหน ฮะ โอ้ยเอาเชียวคนผมขึ้นไปยังรถรถตู้
ที่หยัง
ใช่ป่ะผมไม่เคยรถตู้
ไปหารอยเวียนบักบ้ามึงจะบ้าใจเย็นเดี๋ยวก่อนเดี๋ยวก่อนเดี๋ยวก่อนเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวเก็บของก่อนใส่เกงกันร้อย
รถไปไหน อ่า
ใส่เกงก็ ถ่ายวิดีโอ
เอาอะไรพี่
โทรศัพท์มีอะไรไปให้ดูเฉยๆมีอะไร
เอาโทรศัพท์ผม
โทรศัพท์ไปดูเฉย
เอาพี่มาแย่งผมทำไม
ดูเฉยๆมีอะไร ดูเฉยๆมีอะไร
เอา เอาพี่มาแย่งของผมทำไมเอา
ดูเฉยๆมีอะไร ฮะ ดูเฉยๆมีอะไรไม่มีอะไร
ไม่มีอะไรครับไม่มีอะไร
อ่าดูเฉย
เออ
มีอะไร มีอะไรข้างหนาถามเลยถามตำรวจเลยมีอะไร เออ ไปขึ้นรถเลยขึ้นรถเลยไปไป มาก่อกวนที่ทำงานนี่จะเป็นลักษณะขัดขวางการปฏิบัติหน้าที่
ใครกัดขวางพี่
อ่า
ไปแล้วไปแล้ว